สวัสดีนักเรียนชั้นป .สาม ทุกคนเลยนะครับ วันนี้เรามาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์กันนะครับ พร้อมไหมครับอ่าถ้าพร้อมเราไปดูเนื้อหาที่เราจะต้องเรียนในวันนี้เลยครับ ณ ทุ่งหญ้าในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ในขณะที่น้องจิ๋วกับพี่แจ๋วได้ออกมาวิ่งเล่นอยู่กลางทุ่งหญ้า ในบรรยากาศที่แสนจะบริสุทธิ์สดใสในวันนี้ น้องจิ๋วพูดขึ้นว่า เย่เย่ได้ออกมาวิ่งเล่นเสียที วันนี้อากาศดีจังเลย เอ๊ะ อยากรู้จังว่า อากาศประกอบด้วยอะไรบ้างนะ และมีความสำคัญอย่างไร พี่แจ๋วตอบน้องจิ๋วว่า โอ้ย ไม่เห็นยากเลย อยากรู้ก็ไปถามคุณครูสิ เช้าวันต่อมา ณ ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ พี่แจ๋วกับน้องจิ๋วพากันเดินมาที่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ เพื่อจะสอบถามข้อสงสัยของพวกเขาที่ได้พูดคุยกันเมื่อวานกับคุณครู เมื่อมาถึงห้องเรียน พี่แจ๋วกับน้องจิ๋วได้ทำความเคารพคุณครู คุณครูคะ สวัสดีค่ะ คุณครูคะ สวัสดีค่ะ อ้าว สวัสดีครับ แจ๋ว จิ๋ว มีอะไรครับ คุณครูคะ พวกเรามีข้อสงสัยค่ะครู คืออย่างนี้ค่ะ เมื่อวานพวกหนูเนี่ยออกไปวิ่งเล่น ที่ทุ่งหญ้า อากาศสดชื่นมากเลยค่ะคุณครู อากาศดีมาก พวกหนูเนี่ยอยากรู้จริงๆเลยค่ะครูว่าอากาศเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างคะ และอากาศมันมีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตอย่างไรคะ อ๋อ เรื่องอากาศใช่ไหมครับ พอดีเลยครับ วันนี้คุณครูจะสอนเรื่องอากาศและความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตพอดีเลยครับ ถ้าอยากรู้ เดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังครับ อากาศไม่มีสีไม่มีกลิ่น ประกอบด้วยแก๊สต่างๆ อากาศมีอยู่รอบตัวเรา และเราสามารถรับรู้ได้เมื่อเราโบกมือไปมา หรือเมื่อมีอากาศเคลื่อนที่ หรือมีลมพัดมาถูกตัวเรา ส่วนประกอบของอากาศ มีแก๊สไนโตรเจน เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แก๊สออกซิเจน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ และแก๊สอื่นๆ อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ สำหรับประโยชน์ของอากาศต่อสิ่งมีชีวิตนะครับ ประโยชน์ที่หนึ่งได้แก่ ใช้ในการหายใจของมนุษย์ มนุษย์เราต้องใช้แก๊สออกซิเจนในการหายใจ ประโยชน์ต่อมาใช้ในการหายใจของสัตว์ สัตว์ก็ต้องใช้แก๊สออกซิเจนในการหายใจ ประโยชน์ต่อมาประโยชน์ที่สามใช้ในการหายใจของพืช พืชก็ต้องใช้แก๊สออกซิเจนในการหายใจ สรุปรวมแล้วไม่ว่ามนุษย์ สัตว์และก็พืชจำเป็นที่จะต้องใช้แก๊สออกซิเจนในการหายใจครับสำหรับประโยชน์สุดท้ายของอากาศต่อสิ่งมีชีวิตนะครับ ใช้ในกระบวนการสร้างอาหารของพืช พืชสร้างอาหารโดยการสังเคราะห์ด้วยแสงเพื่อให้ได้อาหารมา ซึ่งการสร้างอาหารของพืชต้องใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในการสังเคราะห์ด้วยแสงครับ เป็นยังไงบ้างครับ จิ๋วแจ๋ว รู้ยังครับว่าอากาศประกอบด้วยอะไรบ้างและมีความสำคัญอย่างไร รู้แล้วค่ะคุณครู อากาศเป็นสิ่งที่มีความสำคัญจริงเลยนะคะ ใช่ครับ อากาศมีความสำคัญมาก แต่ทุกวันนี้อากาศเริ่มเกิดการเปลี่ยนแปลง เนื่องจากว่าเกิดมลพิษทางอากาศเยอะแยะเลยครับ อยากรู้ไหมครับว่า เพราะอะไรถึงเกิดมลพิษทางอากาศ อยากรู้ไหมครับ อยากรู้ค่ะคุณครู ได้ เดี๋ยวครูจะบอกให้ฟังครับ เกิดจากควันเสียจากยานพาหนะ เกิดจากการเผาป่า การทิ้งขยะไว้จนเกิดกลิ่นเน่าเหม็น และควันเสียจากโรงงานครับ คุณครูคะ พวกหนูไม่อยากให้เกิดมลพิษทางอากาศเลยค่ะ เพราะว่าหนูคิดว่าถ้าเกิดมลพิษทางอากาศ เวลาที่หนูไปวิ่งเล่น อากาศก็ไม่แจ่มใสไม่บริสุทธิ์ ไม่น่าอยู่เลยค่ะ พวกหนูจะทำยังไงดีคะเพื่อให้อากาศบริสุทธิ์แจ่มใสตลอดไปค่ะ มีวิธีครับในการลดมลพิษทางอากาศ แต่พวกเราต้องช่วยกันนะครับ เพื่อทำให้อากาศบริสุทธิ์สดใส น่าอยู่ตลอดไปครับ วิธีแรก เวลาที่เราไปไหนมาไหนนะครับ เราอาจจะใช้รถยนต์เพียงคันเดียวเมื่อเราไปในเส้นทางเดียวกัน เพื่อการประหยัดน้ำมันครับ หรือไม่อย่างนั้นเราอาจจะใช้รถยนต์พลังงานไฟฟ้า ซึ่งปัจจุบันนี้ทางประเทศเราก็เริ่มมีการนำเข้ามาใช้แล้วครับ วิธีต่อมา เวลาที่เราไปทิ้งขยะนะครับ เราต้องแยกขยะ และนำขยะนั้นครับไปกำจัดอย่างถูกวิธี วิธีต่อมานะครับ ไม่เผาป่านะครับ และปลูกต้นไม้ทดแทนเมื่อมีการตัดต้นไม้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับวิชาวิทยาศาสตร์ของเราในวันนี้ เรื่องส่วนประกอบของอากาศและความสำคัญของอากาศต่อสิ่งมีชีวิตนะครับ อ่าเพื่อเป็นการทบทวนความรู้ที่เราได้รับในวันนี้นะครับ คุณครูก็ได้เตรียมแบบฝึกหัดให้พวกเราได้ทำนะครับ มีด้วยกันทั้งหมด ห้า ข้อ สำหรับแบบฝึกหัดนี้นะครับครูก็ให้เรา ทำลงในกระดาษนะครับ โดยการ ลอกโจทย์ด้วยนะครับ เขียนตั้งแต่แบบฝึกหัดและก็คำชี้แจงด้วยนะครับนักเรียน คำชี้แจงให้นักเรียนตอบคำถามเหล่านี้ให้ถูกต้องและครบถ้วน เขียนนะครับ แล้วก็ลอกโจทย์เลยครับ สำหรับ คำถามข้อที่หนึ่งนะครับ ถามว่า อากาศมีส่วนประกอบอะไรบ้าง ถ้านักเรียนดูวิดีโอที่ครูสอนไป มีแล้วครับในวิดีโอที่ครูสอน เขียนมาให้ครบถ้วนนะครับ อากาศมีส่วนประกอบอะไรบ้าง ครูบอกเป็นแนวๆไว้นะครับ มีอยู่สาม ส่วนประกอบครับ เขียนมาให้ครบครับ ข้อต่อมาข้อที่สอง เรียงลำดับแก๊สในอากาศที่มีปริมาณแก๊สมากที่สุดไปน้อยที่สุดครับ ก็ให้นักเรียนนะครับนำ ชื่อแก๊สที่มีปริมาณมากที่สุด เขียนก่อนนะครับ แล้วก็เรียงลำดับจากมากไปหาน้อยครับ ข้อที่สาม อากาศมีประโยชน์ต่อสิ่งมีชีวิตอย่างไร ลอกโจทย์เสร็จแล้ว ตอบมาตอบนะครับขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อย แล้วก็ตอบมาครับ ประโยชน์ของอากาศต่อสิ่งมีชีวิต ในวิดีโอที่ครูสอนมีนะครับ ถ้าลืมจำไม่ได้ เปิดกลับไปดูและก็เอามาเขียนได้ครับนักเรียน ข้อที่สี่ กิจกรรมที่ก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศมีอะไรบ้าง นักเรียนจำได้ไหมครับจำได้ไหม ที่ครูพูดไปเมื่อกี้ ถ้าจำไม่ได้ เปิดไปดูครับ แล้วก็เขียนนะครับ หรือไม่อย่างนั้นนักเรียนคิดได้ มากกว่าที่ครูสอน ก็สามารถที่จะเอามาเขียนลงไปในข้อนี้ได้นะครับ ข้อสุดท้ายข้อที่ห้าครับ จงบอกแนวทางการปฏิบัติตน ในการลดมลพิษทางอากาศมาอย่างน้อยสองแนวทาง สำหรับแนวทางในการลดมลพิษเนี่ยครูบอก ครูพูดไปในวิดีโอมากกว่าสองแนวทางนะ แต่ครูให้นักเรียนเอามาเขียนเนี่ยอย่างน้อยสองแนวทางก็พอครับ นักเรียนเอามาเขียนเลยนะครับในข้อที่ห้า หรือถ้านักเรียนคิด แนวทางที่นอกเหนือจากที่ครูสอนไป เอามาตอบได้ไหมเอามาตอบได้นะครับ เขียนเลยอ่า อ่าถ้าเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถ่ายรูปแล้ว ส่งมานะครับครูก็จะตรวจให้คะแนนพวกเรานะครับ สำหรับวันนี้ก็ จบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับ ส่วนเนื้อหาในครั้งหน้าจะเป็นอะไร ขอให้นักเรียนติดตามคอยรับชมรับฟังด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ